Leisure, go, go.
Kyle made it special, special.
อ๋อกลิ่นมันตุตุเรื่องนี้กลิ่นแม่งเริ่มจะตุตุแม่งพรามส้นตีนอะไรไม่รู้กูงงว่าจุดจุดฮะกลิ่นมันบูดบูดเรื่องที่ปากมึงกูเริ่มตุตุอ๋อยังไม่หยุดหยุดกูว่าทรงมึงชักจะหลุดหลุดอ๋อสัตว์นี่หลุดเซิร์ฟดูความคงความคิดแม่งหลุดเซิร์ฟจัดฮะควยมึงหยุดเพ้อบอกแต่งเพลงให้กูเนี่ยสุดเกินอ่ะฮะเฮียมึงหยุดเลิกทำสันดานตอแหลมึงหยุดเถอะว่ะบอนไส้รู้สิบพูดร้อยเย็ดแม่รู้น้อยเสือกพูดเยอะอ่ะดูออกตอนแหวนกูหายมึงเป็นคนเดียวที่เพิกเฉยอาชีพมึงหัวขโมยสุดท้ายความจริงถูกเปิดเผยมึงบอกเขียนเพลงให้กูทำเพลงให้โอมึงเลิกเออสัตว์มึงเลิกเด้อคิดว่าเลิกเหรอพูดเอาดีเข้าตัวอย่าเกิดเหรอสงสารแม่มึงจริงๆที่ต้องตามเช็ดขี้จนเติบใหญ่กูเสียดายที่ห้ามไอ้มินน่าปล่อยให้แม่งระเบิดใส่บ่อนไส้ไม่ได้คบไม่ได้กูพูดจริงๆไม่เวอร์ไปอยากเกิดนะก่อไอสัตว์มึงระวังเผลอๆได้เกิดใหม่เครดิตแม่งเฮียจัดๆมึงไม่ต้องเชื่อกูมึงลองเช็คไปเสลอมาอยู่ทุก เอ็ม วี ตลกชิบหายทำฟอร์มเก๊กพูดจาไม่เหมือนกันสักรอบลองไล่ดีๆต้องลองเค้นกูเห็นแล้วกูอยากจะกราดโดนตามทวงตังยันคอมเมนต์พวกมึงไม่ต้องเชื่อกูเลยไปคิดเอาเองว่าจริงไม่จริงส่วนเรื่องกูที่แม่งพูดไปใส่ไฟไอสัตว์ที่กูได้ยินตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเดินเดินดุ่มๆมึงดูให้ดีเพราะปืนอะใครก็มีมันอยู่ที่ว่าจะยิงไม่ยิงและคนที่เฮี้ยแบบนี้กูจำหน้าแม่งไว้ฝังใจรางวัลออสการ์ต้องเข้าแล้วสาขาผู้ต้องหาชายขโมยกันหน้าด้านๆเหอะบองไอ้เช่ก็หาไปถ้าเชื่อก็โง่แล้วสัตว์ว่าคนอย่างมึงไม่ขายใครเพื่อนเพื่อนกูแม่งยังงงตอนที่กูให้โอกาสมึงทำเพี้ยใส่กูกี่รอบกูก็ยังให้โอกาสมึงวันนี้กูกลับมาคิดเรื่องที่กูให้โอกาสมึงตอนนี้ไม่เหลืออีกแล้วโอกาสสำหรับคนอย่างมึงเพื่อนมึงไว้ใจมึงมากเอาชื่อตัวเองไปค้ำประกันใครบ้างไม่โดนมึงบิดเรื่องเงินเรื่องทองไปตามมาที่ตอนนี้แม่งไปอยู่กับใครกูเตือนเอาไว้มึงควรระวังแม่งฉกมึงแน่สักวันเพราะกูมีวีรกรรมมาการันตีสัตว์
เลิกเป็นปอนสักทีนะไอ้เหี้ย ตีน รู้สิพูดร้อยรู้น้อยพูดเยอะไอ้สัตว์ บ่อนไส้